ไข่ดาวถือมาทางนี้เลยค่ะ ไข่ดาวถือมาเลยค่ะ
ว่าอยู่
อ้วนใช่ไหม
ยังไงครับ
ครับ
แจกข้าวกล่องยังไงแจกฟรีครับ
แจกฟรีครับแจกฟรี
ทุกวันเลยครับ
3 วันนะ
วันละกี่กล่องครับ
วันละ200 กล่องประมาณโดยประมาณ
ครับประชาชนเยอะเราทำเพื่ออะไรครับ
ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นถวายพระราชกุศลแก่
อยากให้ทุกคนพร้อมใจกัน
ใช่
ช่วยกัน
ครับ
เป็นจิตอาสา
ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะทำต่อไปกี่วัน3 วัน
3 วันนะตั้งแต่วันที่ 25 26 27 3 วัน
ประชาชนสามารถมาติดต่อข้าวกล่องได้เลย
ได้เลยครับ มารับได้เลยจนกว่าจะหมดนะครับ
เป็นข้าวอาหารนี่ทำใหม่สุกใหม่
สดสดครับสดสด
วันต่อวันค่ะ
ก็ดูจากสภาพอาหาร
นี่
ดีแน่นอนครับ
รู้สึกยังไงที่ในหลวงสวรรคตครับ
ก็ ธรรมดานะล้างลานยามก็เราก็เสียใจธรรมดาแหละครับเพราะว่าท่านเป็นพ่อของประเทศ ที่มีแต่ให้อย่างเดียว เราก็เป็นข้าทาสบริวารก็ ก็ ถวายอาหาร
เชิญค่ะแจกน้องแจก
ประชาชน ให้ได้รับประทานอิ่มท้อง
นอกจากแจกข้าวกล่องแล้วแจกอะไรอีกครับ
ก็มีผู้ร่วมด้วยครับจากหลายๆองค์กรก็มี
โอเคค่ะ
ลูกอมมีโบติด ไว้อะไรนะครับ
เชิญค่ะ